สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการใหม่ของ NJJ Family Channel นะครับ วันนี้เป็นวันแรกของการเริ่มรายการ 5 นาทีกับ CEO นะครับ ก็ผมถือว่าอยากที่จะมาแชร์เคล็ดลับของผมวันละ 5 นาทีเป็นเรียกว่าบทเรียนเล็กๆ ที่เพื่อนๆ สามารถจะนำไปใช้ได้ในชีวิตนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ จะได้รับคุณค่า แล้วก็ได้รับประโยชน์จากคอนเทนต์ต่างๆ เหล่านี้ที่ผมจะแชร์ให้ทุกวีคนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามชมและไปพบกันข้างในครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทรัพยากรอะไร หรือว่าทรัพย์สินอะไร ที่มีค่ามากที่สุดครับ คิดแป๊บหนึ่ง จริงๆแล้วผมว่าทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับ ก็คือเวลานั่นเองครับ เวลาเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดเลย แล้วเวลาเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่แตกต่างกับอย่างอื่นครับ เพราะว่าเวลาเนี่ยมันหมดไปแล้ว มันหาใหม่ไม่ได้ แปลว่าทุกๆวันทุกๆปี มันไม่สามารถจะเรียกกลับมาคืนได้ เหมือนในหนัง Back to the Future นะครับ เราอาจจะอยากที่จะบางทีมีหลาย ๆ อย่างในชีวิตของเราที่เราอยากจะย้อนเวลากลับไป เพื่อที่จะแก้ไขมันบางอย่าง แล้วมันจะดีกว่าไหมล่ะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ต้องย้อนกลับไปแก้ไขอะไรเลย เพราะว่าเราใช้ชีวิตแบบมีจุดประสงค์ที่ชัดเจนมาก ๆ อันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์จอห์นแม็กซ์เวลล์ พูดว่าหรือว่าเรียกมันว่า intentional living นะครับ intentional living คืออะไร intentional living คือการใช้ชีวิตแบบมีจุดมุ่งหมาย ใช้ชีวิตแบบตั้งใจ เราไม่ได้ปล่อยให้เวลาเลยไปวันๆ แล้วก็ปล่อยเวลาให้ปล่อยผ่านไปเรื่อยๆ แต่เป็นการใช้ชีวิตแบบ มีเป้าหมายมีจุดประสงค์ที่ชัดเจนในทุกๆวัน ในทุกๆนาที ในทุกๆชั่วโมงที่เราตื่นมานะครับ มี 3 เคล็ดลับที่ผมอยากจะแชร์กับเพื่อนๆที่สามารถที่จะเริ่มใช้ชีวิตแบบ intentional living ได้ครับ อย่างแรกครับคือวางแผนครับ การวางแผนล่วงหน้านั้นสำคัญมากๆ อย่างเช่น ส่วนมากแล้วผมมักจะวางแผนชีวิตของตัวเอง 1 อาทิตย์ล่วงหน้านะครับ จริงๆ ก่อนที่จะแต่งงานแล้วก็ก่อนที่จะมีลูกเนี่ยผมวางแผนเป็นเดือนเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่มีลูกค่อนข้างที่จะ predict หรือว่าคาดการณ์สถานการณ์ต่างๆ ได้ง่ายหน่อย แต่ตอนนี้พอมีลูกเนี่ยเราก็จะต้องมีความ flexible หรือความยืดหยุ่น เพื่อตอบโจทย์กับชีวิตของลูกของเรามากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรายังสามารถจะตั้ง outline หรือว่า วางแผนเป็นโครงคร่าวๆว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราอย่างน้อยที่สุดคือเราต้องทำอะไรสำเร็จบ้าง ของผมส่วนมากผมก็จะแบ่งเป็น list ประมาณ 3-5 อย่างนะครับในทุกๆวันที่ผมต้องทำสำเร็จ สิ่งที่จะแตกต่างนิดนึงจากคนที่มีครอบครัวและคนที่ไม่มีครอบครัวคือ จากคนที่มีครอบครัวเนี่ยผมก็จะมี 3-5 อย่างนี้ที่ผมจะทำโดยที่ผมไม่ไปจำกัดเวลาตัวเอง ซึ่งจะแตกต่างกับตอนที่ผมยังโสดอยู่นะครับก็อันนี้เป็นเคล็ดลับที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้เลยทันทีนะครับถ้าเป็นไปได้วางล่วงหน้าอย่างน้อยนะครับคือ 1 อาทิตย์ ถ้าไม่ได้จริงๆคือ 3 วัน ถ้าไม่ได้จริงๆก็คืออย่างน้อยคือ 1 วันล่วงหน้านะครับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จระดับโลกทุกๆ คนเนี่ยบางคนวางแผนชีวิตล่วงหน้าเนี่ยเป็นปีเลยนะครับหรือว่าอย่างน้อยคือ 3 เดือน 6 เดือนข้างหน้า คือเขาชัดเจนมากเลยว่าอีก 3 เดือนอีก 6 เดือนข้างหน้าเขาจะทำอะไรบ้างในชีวิตของเขานะครับก็อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆเป็นเคล็ดลับที่ 1 ครับ เคล็ดลับที่ 2 ก็คือการที่เราเข้าใจว่าอะไรที่เราจะทำหรือว่ามีผลลัพธ์กับชีวิตของเรามากที่สุด อย่างเช่น ก่อนที่เราจะวางแผนได้เนี่ยแน่นอนครับ เราจะต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการที่จะบรรลุอะไรในปีนี้ในเดือนนี้ในอาทิตย์นี้และในวันนี้ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนแน่นอนครับการวางแผนชีวิตนี่แทบไม่มีประโยชน์เลยครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือเราต้องมาวางเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนในแต่ละปีในแต่ละเดือน ในแต่ละอาทิตย์ว่าเราอยากจะบรรลุอะไรบ้างเคล็ดลับที่ 3 ที่ผมใช้ครับที่สำคัญมากๆครับก็คือการแจ้งเตือนครับ แจ้งเตือนในนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะง่ายๆ เหมือนเราตั้งนาฬิกาปลุกว่าให้ตื่น6:30ตี 5นั่นแหละครับเปลี่ยน alarm ยิ่งโดยเฉพาะมือถือรุ่นใหม่ๆทุกเครื่องเนี่ยสามารถที่จะตั้งนาฬิกาปลุกได้หลากหลายเวลาในวันเดียวกัน แปลว่าถ้าหากผมอยากที่จะทำไปออกกำลังกายตอนตี 5ผมก็ต้องตั้งนาฬิกาปลุกตอนตี 5ถ้าผมอยากจะกินข้าวไม่เกิน7โมงเช้าผมก็ต้องตั้งนาฬิกาไว้ว่าจะกินข้าวเช้าตอน7โมงอันนี้เป็นการการันตีให้เราประสบความสำเร็จในทุกๆวันนะครับ ก็วันนี้ฝากเป็นเคล็ดลับจากผม แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ